ครับพี่น้อง เตรียมของก่อนสิออกขายครับ โอ้ย ยังต้องยังดอกหลายมื้อนี้ <laughs> เตรียมของกำลังสิออกขายพี่น้องเอ้ย เตรียม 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 อันนี้ผักหมี่สี่ใบนี่ เครื่องสารพัดสารเพ อันนี้ก็ผักกาดนี่ก็ อีหยังก็ผักกาดนี่ กินกับหมี่ยำ โอ้ย <laughs> ปากก็ว่าบ่ค่อยชัดอะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ของเตรียมสิออกขาย หลายอย่างอยู่ รอน้ำแข็ง รอถั่วงอกมาอีก เตรียมรถ เช็ครถ โอ้ย รถก็บ่ได้ล้างเลยพี่น้อง เบิ่งว่าสภาพ <laughs> ขายอย่างเดียวเลย ซ่อมไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ย รถพังหมดละ พังหมดละ บรรยากาศนี่แหละให้พี่น้องเบิ่ง ตอนเช้า ตอนเช้านี่แหละ มื้อนี้แดดฮ้อนแฮงอยู่ มื้อนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยมื้อนี้ แดดเปรี้ยงเลย อันนี้ก็พริกเผา ตองน้ำตาล เครื่อง อันนั้นก็เครื่องหมี่ยำ หลายอย่าง ทั้งรถนี่แหละพี่น้อง เตรียมตัวสิออก บรรยากาศช่วงเช้ามาให้เบิ่งครับ เสียงรถน้ำแข็งมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ